รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักโขกทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปศึกษาแต้มสุดคมของ เอ ไอ ใน อี พี นี้พร้อมๆกันครับทุกท่าน ดูว่าคู่นี้จะสู้กันได้ดุเดือดแค่ไหนครับ มีแต้มอะไรมาฝากพวกเรากัน เปิดมาเป็นเบี้ยคู่ขวาสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ อ่ะ เอ ไอ ก็เบี้ยคู่ขวาเหมือนกัน อย่างนี้เอาเปรียบหน้าเบี้ยเลย โดนซะละ เอ ไอ โดนเขาชกซะละ ช็อตนี้ โอ้โห เอ ไอ ครับผม โยนเม็ดให้เลย แม่ สุดยอดจริงๆ เอาละครับ เม็ดกับเบี้ยสูงนี่ เอ ไอ เรียกว่าแลกกันได้ครับ ผู้เล่นไปโอเค กระตุกหนวดเสือซะแล้ว น่าศึกษาครับ วิธีการแก้เบี้ยสูงสไตล์ เอ ไอ อ่า ผูก จะอยู่ไหม ม้าโดนคนตำเข้าไป โอ้โห อยู่ไม่ได้ครับ เสริมโคนขึ้นเลือกใช้ม้าโยงขวา แปลด้วยสามเบี้ยเซนเตอร์ กินเลยครับ โอ้โห เอ ไอ เปิดหน้าขุนเลย ช็อตนี้ บันเทิงแน่ผู้เล่นไปโอเค จังหวะนี้เดินเรือมากดขุน เอ ไอ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ไม่กลัวครับผม กดสวนเลยเป็นไง เอาละเรือใครจะแรงกว่ากัน ไม่อยู่ครับ โกยเธอโยม สองลำเลยครับ แม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> ผู้เล่นไปเคหนีตายครับผม อ่า ยังว่ายน้ำไม่แข็งครับ จังหวะนี้เลือกใช้ม้าโยงขวาเหมือนกัน ศึกสายเลือด เอ ไอ ปูเบี้ยคู่ริม เอาละ โอ้โห ขุนอยู่ไหน เอ ไอ โฟกัสที่จุดนั้นเลย ดูการจังหวะเข้าทำกัน จังหวะนี้แทงขัด เอาไหม เอ ไอ ช็อตนี้ เอ ไอ จะเข้าทำครับ ต้องเดินขุนเก็บก่อนครับ อ่า เดี๋ยวม้ามีภาระ มาเราก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน ช็อตนี้เปิดเลย เริ่มละ จับตาดูดีๆครับ จังหวะเข้าทำเกมของ เอ ไอ จังหวะนี้ เดินม้ามาแต้มนี้ โอ้โหเดินขุนครับผม อ่ะ หุบโคนเปิดทางเรือ ไม่กลัวครับ ดันโคนคู่ขึ้นมา เอ ไอ ครับ จับมาสับไปเลย แต้มนี้ ถามต่อใจถึงไหมผู้เล่นไปโอเค ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามครับ ม้า เอ ไอ ดุยังกระเสือ โอ้โห ยังอยู่ครับผม ทำยังไงดีช็อตนี้ผู้เล่น PlayOK โดนคาดม้าเข้าไปช็อตนี้ โอ้โห สวยจริงๆ แต้มนี้ เก็บโคนครับ อ่ะ ปล่อยเบี้ย กินเบี้ยไปตามระเบียบ เอาละ ดูว่าเรือจะได้ใช้งานตอนไหน จังหวะนี้อยู่ไม่ได้ม้ากลับไป โอ้โห ปัญหาคือม้าไม่กลับครับ ขอสอง สวยงามตามท้องเรื่องเลย จังหวะเข้าทำเกม เข้าชาร์จครับ จังหวะนี้ เอาละ เดินขุนไล่ ย่อ จังหวะนี้ไม่ไหวครับ ขอต่อได้ไหม เอ ไอ เอ ไอ ครับ ปิดคลองเลยครับ ไม่เจรจา เลี้ยวมานี่ ขุนอยู่ตากดไม่ดีครับผม จังหวะนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ จะเลือกเดินตัวไหนดีครับทุกท่าน ลองวิเคราะห์ช็อตนี้กันดูครับ ว่ามีใครเห็นแต้มของ เอ ไอ หรือเปล่า เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะคิดตรงกับ เอ ไอ ครับ และจังหวะนี้ เอ ไอ เลือกนำเบี้ยครับผม แทงโคนไปเลย โอ้โห ช็อตนี้มันยังไงดีครับเนี่ย ผู้เล่น PlayOK อ่ะหนีครับ หลบหลังเบี้ย จะรอดไหมช็อตนี้ โอ้โห จะรอดได้ไงครับ โคนเป็นตัวขนาดนี้ รออยู่ครับผม เตะเข้าไป กินครับ <laughs> โอ้ย ขุน ขุนอยู่ในที่อันตรายแล้ว น่าจะต้องมอบตัวครับ ลุก ถ้ารูปนี้น่าจะต้องมอบตัวละ ไม่น่ารอดละ จังหวะนี้ อ่ะ ไล่ลุกครับ ขุนหลบมานี่ เรียบร้อยครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ การบุกเซนเตอร์ ตีปีกซ้าย จับเรือ ฟาดทำลุกจนขุนแดงไปณตำแหน่งนี้ครับทุกท่าน เป็นรูปลุกจน สอดผสานกันระหว่างโคนเรือสองลำนะครับ ก็น่าศึกษาจริงๆครับ โครงสร้างในการแกะในการถอดหมากคู่ต่อสู้สไตล์ เอ ไอ นะครับ ก็จะว่าเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใน อี พี หน้าครับ สหายทุกท่าน